สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้กันหน่อยนะโอ้มาตามข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันต่อนะครับเหมือนมีประเด็นของพี่โดอีกแล้วครับหลังจากที่เขาเนี่ยขู่ลาเก็บข้าวของออกจากแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสครับก่อนที่จะเปลี่ยนใจนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสื่ออย่างเรคคอร์ดนะครับบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยพร้อมที่จะเก็บข้าวของออกจากทีมชาติโปรตุเกสหลังไม่พอใจอย่างมากเลยที่ได้เป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนใจนะครับเราต้องบอกว่าโรนัลโดเนี่ยมีข่าวออกมาตลอดเลยระหว่างลงสนามในฟุตบอลโลก 2022 โดยตอนแรกเนี่ยเป็นการยกเลิกสัญญากับแมนยูนะแล้วก็โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นที่ไม่เอาไหนในรอบแบ่งกลุ่มรวมถึงทัศนคติที่กลายเป็นปัญหาของทีมด้วยณเวลานี้ และสื่อเนี่ยก็บอกว่าโรนัลโดต้องการเก็บข้าวของยัดใส่กระเป๋าและเดินทางออกจากกาตาร์โดยด่วนภายหลังพูดคุยกับเฟร์นันโด ซานโตสครับผู้จัดการทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยแล้วพี่โดเองเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากครับที่ตัวเองได้แค่เป็นคนดูในเกมรอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมานะผมเป็นแค่คนดูได้ยังไงในเกมกับสวิตเซอร์แลนด์พี่โดลงมาเป็นตัวสำรองนะและหลังจบเกมเนี่ยเขาก็ปลีกตัวและเดินออกจากสนามไปคนเดียวแต่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆกำลังฉลองชัยชนะกันอยู่นะที่เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายหลังจบเกมกับสวิตเซอร์แลนด์ครับพี่โดก็ไปนั่งกอดเข่าคุยกับซานโตสครับผู้จัดการทีมชาติโปรตุเกสนะได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่มีความสุขกับการตัดสินใจที่ไม่ส่งเขาลงสนามนะครับแล้วก็พร้อมขู่ว่าจะเก็บข้าวของออกจากทีมเลยซึ่งการพูดคุยดังกล่าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับแต่เผอิญว่าตอนนั้นน่าจะคิดได้สำหรับพี่โดนะครับดึงสติของตัวเองกลับมาแล้วก็คิดได้ว่าไม่ป่วนแคมป์ทีมชาติคือสิ่งสำคัญแล้วก็เร่งด่วนมากที่สุดก่อนที่จะเปลี่ยนใจอยู่ต่อนะครับ เพื่อนๆในทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยก็รู้ดีว่าโรนัลโดเนี่ยตอนนี้ตกเป็นจุดสนใจของสาธารณชนไปแล้วนะซึ่งก้าวทุกก้าวของโรนัลโดตอนนี้คือโดนหมายตาหมดแล้วนะครับ บรรดานักเตะคนอื่นๆก็ได้แสดงความตั้งใจอย่างชัดเจนเลยว่าไม่อยากจะปล่อยให้การกระทำของพี่โดเนี่ยมาสร้างผลกระทบทางลบต่อโอกาสที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับแสดงจุดยืนเลยเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับการที่โรนัลโดไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเนี่ยเขาคงจะคิดเล็กคิดน้อยนะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับโอ้ไม่ถูกใจพี่โดเขาละสิแบบนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม